Welcome to another Exness tutorial video. Today we will show you how to register a new Exness account with a personal area, and how to open new trading accounts. To begin, visit our website and click on Register. Enter your country of residence. This cannot be changed and impacts which payment systems are available in your personal area. Enter the email address you want to register this personal area to. Create a password, following the special requirements. The password must be 8 to 15 characters long, include uppercase and lowercase letters, and include a combination on numbers and characters. Trading account passwords must contain one of these special characters. You will use this email and password to access your personal area. If you have a partner code, enter it here. You must also tick the box to declare and confirm you are not a citizen or resident of the U.S. Click Continue, and you will be taken to the personal area. Now let's look at how to create more trading accounts in your new personal area. Click Open New Account from the My Accounts area. The MT5 account options will be displayed by default, but you can click here to choose MT4. Click Continue once you have made your selection. Complete the fields with the leverage, currency, account nickname, and create a password. Click Create an Account to continue. You can open a demo account to try virtual trading. Set the starting balance to demo trade, and click Create an Account. To make a deposit, complete the verification steps. Click Complete Profile and follow the verification steps. When the documents are approved, the personal area will show that the account is complete. You can now deposit and withdraw using your account. Thank you for choosing Exness.
ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอสอน Exness อื่น วันนี้เราจะแสดงวิธีการตรวจสอบบัญชี Exness ของคุณอย่างเต็มที่ เมื่อคุณสร้างบัญชี Exness ของคุณ ทำตามขั้นตอนเหล่านี้เพื่อตรวจสอบโปรไฟล์ของคุณ เข้าสู่ระบบพื้นที่ส่วนตัวของคุณบนเว็บไซต์ของเราก่อน คลิกที่ปุ่มนี้เพื่อเริ่มยืนยันบัญชีของคุณ Pop-up จะทำลายขั้นตอนแรกในการตรวจสอบ คลิกเพื่อดำเนินการต่อ ป้อนรหัสยืนยันที่ส่งไปยังที่อยู่อีเมลที่ลงทะเบียนของคุณ คลิกเพื่อตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณต่อไป เลือกยืนยันโทรศัพท์เพื่อเริ่มการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ ป้อนหมายเลขมือถือของคุณและเลือกระหว่างตัวเลือก SMS หรือโทรศัพท์ คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อแล้วป้อนรหัสโทรศัพท์มือถือของคุณได้รับ คลิกเพื่อดำเนินการต่อ คลิกเพื่อเพิ่มข้อมูลโปรไฟล์ของคุณต่อไป ข้อมูลโปรไฟล์ของคุณจะมีข้อมูลส่วนบุคคลบางอย่าง แต่ยังรวมถึงการสำรวจประสบการณ์การซื้อขายของคุณ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อเต็มที่ป้อนที่นี่ตรงกับตัวตนของคุณ เอกสารตรงเป๊ะ เมื่อมีการป้อนข้อมูลโปรไฟล์ทั้งหมด คลิกที่นี่เพื่อยืนยันข้อความยืนยันจะแจ้งให้คุณทราบ ข้อมูลโปรไฟล์ของคุณถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว วงเงินฝากใหม่จะแสดงในข้อความนี้ด้วย ขั้นตอนต่อไปของการตรวจสอบบัญชี จะรวมการตรวจสอบตัวตน และการตรวจสอบที่อยู่อาศัย เพื่อเริ่มคลิกที่นี่ ยืนยันชื่อของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าตรงกับเอกสารที่คุณกำลังจะอัปโหลด คลิกที่นี่เพื่อเริ่มต้นและดำเนินการต่อไป เพื่อยืนยันว่าคุณไม่ใช่ผู้มีถิ่นที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา เลือกประเทศต้นทางสำหรับเอกสารของคุณ และประเภทของเอกสารที่คุณต้องการอัปโหลด จดบันทึกรายการ DOS และ DONTS แสดงเพื่อช่วยคุณในระหว่างกระบวนการนี้ ติดตามสิ่งเหล่านี้อย่างใกล้ชิดเพื่อโอกาสที่ดีที่สุดในการประสบความสำเร็จ แนบเอกสารของคุณและคลิกที่นี่เพื่อส่ง ในบางประเทศตัวตนและที่อยู่ การตรวจสอบสามารถทำได้โดยใช้เอกสารเดียวกัน ถ้ามันมีทั้งข้อมูลประจำตัวและที่อยู่อาศัย ในประเทศส่วนใหญ่จำเป็นต้องมีเอกสารที่ไม่ซ้ำกัน เมื่อส่งเอกสารของคุณจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หลังจากได้รับการอนุมัติแล้ว คุณจะสามารถส่งสำหรับการตรวจสอบที่อยู่อาศัย จากพื้นที่ส่วนตัวของคุณ บัญชีของคุณจะได้รับการตรวจสอบอย่างเต็มที่ หลังจากตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ปกติภายใน 24 ชั่วโมงขอบคุณที่เลือก Exness